จัดการความเพียรพระปิตายยอดเศรษฐีลาวหลงปวดทั่ว Facebook ต้องสกเกต20196ครั้งที่ครั้งที่51วันที่30ธันวาคม2025 ที่30ธันวาคม2องพันยี่สข้าพเจ้านายสองพันพันเพื่อขอเปล่ยนวาจาสัตยาิพุทธมนุนถวายพุทธบูชาธทมบูชาสังฆบูชาและอัจฉรยะบูชาแด่องค์พระความปฏิเถระเจ้าองค์หลวงปู่เสด็จหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทียบเท่าทั้งหลายโปรดจงบรรลุธรรนาในการสอนอาจรย์ข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพระศรีรัตนานรัตน์ไต้ครูบาอจารย์และเทียบเท่าทั้งหลายโปรดจงบรรลุธรรมนาในจิตข้าพเจ้าไปสมาธิีอันควรเกี่ยวกับการสัตยาป เวสุชมุเทวดาสมันตาจักกาวาริสุอัตตาสุนตุเทวดาสัตว์ธรรมะมูลในกาสะสุนันตุสักข้ามอกะทางสเกลการใจเจรุเปคิริสิาราตตาเตจตาลิเขวิมาในทีเปรละเถจคามีตารุวะนะคาในเขาวัตถุเมเขตในหุมมาจจยตุเทวาชาลัทธาลวสวาวิสเมยักกะคันธปนาคาติทตาสัติเกยังมุนิวัจญังสาธโมเมสุนันตุธรรมะสังฆาโรยังพระภันตาธรรมะสุนันกาโรยังพระภันตาธรรมะสุนันกาโรยัง บทสดธรรมารีคถานมตอสัมภวทโตละโตสมะสมุัสสัมวตละโตสมะสมุทัสสัมภเวทโตะตสมสมุทัสสัมภเวสดสัจจเรืคาถาหน้าที่มีสนังอัญญกุตมีสนังวะลังเอเทนะสจาวัชินาสุติมตสัปทาน้าที่มนงอัญญทำโมมีสนาวะลังเอเตนะสจวัชินสติมโตสัปทาหน้าที่มนังอัญญสังฆมีสนาังวะลังเอเทนะสจะวัชินสติมตสัปทาบทสดมหากรุโกนาโถอาธิกาคาถา มากรุงลุโกนาโถวอัฐยาสัพพะไินังปุเรตวะปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัินะมาหูตุสัพพุปถวามากรุงลุโกนาโถหิรยาสัพพะปานิยังปุเรตวะปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัินะมาหูตุสัพพุปถวามหากรุลุโกนาโถสุขายาสัพพะปัญญังปุเรตวะปารมิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัินะมาหูตุสัพพุปถวา บทสวดมาสมัยสุดเอรามีสุตังเอกังสมัยพระวสเกสุหัติกะปิรถุตุสมิงมาวนนีมาตามพิคุสังเคนัสถิติบรรจัมะเดิพิคุสตเัมเอวะาอรันเดหิทัสถิจิโลคดาตุหิตเขตดาเยปุญญนาสันติปิตาหงษติภาควรนังกัสนายาพิคุสังกัญจะอาสโคจัะตุนังสุทธาวาสกายกานังเทวานังเอตานตงมุสิอัยังโหวว่าสเกสุหัติกะปิรถุตุสมิงมาวันิมาตามพิคุสังเคนะ สัจจริงบัญจัมเตหิพิโคสเตหิสพเภว่อรหันเตหิสัจสิจารุคตาตุิเทวตาเยปุณีนัสันปิตาติพระกวันตังัสตายาพิโคสังฆาจจะนุนัมะยามปีนะข่าวัเตลูกว่าสังกัปมยมาอุสังกัวิระวาตัวสถิตเกปดเจการาาพระเสยมัติอันโสตาเทวตาเยถาปีนานาพราวาพุทธโสสมะชิตังวาภาห์ภาาลยัปสาลิตังวาภาหังสมิเชยะเววะเมวสุตาวะสุตเทวสุตัลาหิตาพระวตปุรโตปัตุหลังสุอัตโขตาเทวตาพระา เทวตาเอกมันตังอาจสงสุเอกม <Yeah, S 3> ันตังพิทาโคเอกเทวตาเพราะว่าตัวสันติเกออีมังคตังอาภาสีมหาสมุยเว่านสมิงกว่ากายสมาคตัอัคติมังคตังสมยังทักขิตายาอัปราชิตาถังกันติอันโคประหาดิปตาเราก็โธสันติเกออีมังคทางอาภาสิตาตาพิโคตมาทางสุจิตตังอัตโนสุกัมมังสุสาระิวเนียริให้เทวานิธิญาณีละอันติปฏิทิน อาจจะขวาปาเทวตาพว่าตสัเกมังกาถังอาปาสิเทตวะคีรังเทตวะปางิสังเกตกีรังอวจะเมื่อเมชาเตจาระนตสุทาวิมาเราจะตะสุตันตาสุนาคติอาจจะขวาปลาเทวตาเว่าตัสัเกอมังกาถังอาปาสิเทเกจิพุทธังสันังกาตาเสนาเตจัิสันติอปายะภูมิปาายะมุสังติแห่งเทวะกังบริโุเรสันติอาจจะขวพระว่าพกขุวมันจเสเกิพาพุมทัสุสุลุกทาสุสุเทสะันปะติตาอมติ สถากรตนายะพิสังกัจยาปิตพิเวสุสัติตามัทนาละตุสัมาสมุทาเตัมปิวันตานังเอตัปประมมายติวะเทวะสันปิตาเหสุสยถาปิตมาหังเอตานี่ยปิตพิุเวพุทธสันติอนคตมัทนาะตุสมาสมุทาเตัมปิภวันตานังเอตตาปรมายตวะสันปจิตาพุสันติเสยยถาปิตมหังเอตานี่อาจิติสามีคือเวเวะกายานังนามานิกิจาจิตสามิคือเวเทวะกายานังนามานิเทศิสามีพิุเวเทวะกายานังนามานินรรมสุนามร เอวังพันเตติโขเตภิกขว่าโตวัจฉสุงของว่าเอตวจจสืโลกับนสกสามิยถาภูมิตาสัตาเยสิตาคิิคำพลังพิจตาสมัยตาโกตุสีหาวาตาลินาเว่าสาพิสัมพโนโอทัตตมนสาตุทาวิปักษณะมนาวิลาภิโยปัจเจเรตวะวนิกรปิละวตเวตาตอมจิสสถาสังเกตสัสนลเต เยวกายาิกัญตาเตวิชนธรภิกขุเตะอัตบะมุงคุตวะพุทธศาสนังเตสัมปัตตุยอนังอมนุสสามนัตตะนังอเปเกหัตตามัตขุงศาสสาอัฐัสตตลิงสตังเอเกศาสานังอมนุสสามนัมตะสงอเปเกนัตตามัตขุงทิศาสภะปุตางอหุตัจัตสภามพิญญาวะกิจวานะจุุมาตโตอมาตยิสัตถาสาเกสัตยเตเตวกายาภิกันตาเตวิชนธภิกขุเตเยวังกิตาิสามิขิลาหิเนุปะโส สัตตาสาสาวะขามากปิราที่มันตุิงตัวนั้นตัวะสวมรนาภิกมุที่หนังมิิงว่านังชาสาสาชาสาหัสาเห็นมาว่นตาชัที่านานัตตะวันนี้หน่อยที่มันตัวชิงตัวนั้นตัวะสสีนองมธรมานาภิกขมุที่หนังสมิิงว่านังอิเตเตโสัสสัสสายะข่นาัตตะวันนี้หน่อยที่มันตัวุดจิงตัวนั้นตัวจะสิตวสีนองมธนาภิกมุที่หนังสมิิงว่านัง เวสามิตามจาตายันนตวันิยนทิมตชุิตนังนโราสิโนมาทมอำนาจิกรมุขหนังสมิธิงว่นังกุมโรราชเกโกปบริานิธสนังพิญยนังสัตตาสานายักขานังปไยุรสปติกุมโรราชเกโกโสภาสมิธิงวนั้ปุริมันจากที่สางราชรัตตาละถวบสารีกันทันังอาิตติมาาชาญติสิโสภูตตาปิตาสาเาโวจันมามาราที่ัตชุจิตนังโดยราสิโนมัทมนาพิกรมุังิิว่นั้ พักคินัจนจะทิศสามราชาเรื่หัวตาภาษาติคุมประธาธิปติมหาชายศรสุภูตตาปิตาสาโวยชนามาาปลายขึมัโตชุติมัโตวน้ัวโตยสอดสโนงุฒามนาภิกษุโยังสมิธิวนังปัจจิมันจะทิศสามาชาเรื่หัวตาปัสโาาตรีอาธิปติมหาชายสุตตาปิตาสโวธนามาาปลายขึมัโตชุติมัโตวนตัวเสอดสนงุานาภิกษุมยังสมิิวนหังอุตตรัลจัใจทิศสามราชากุวโลตาภาษาติยักขันธิปัติมหาชาชายศยสุภ โธทัมนาภิกกมุนแเ่งชุมวิถีวันนะปุริมาทิสัมตาละโถตักีเนนะลุงเนอโกประชีวนะลุงปะโคโกโยจตังที่สามจตุเตมหาราชาธมัมตาจตุโรเิษาทัตทานมานาอาสังสูวรนณกาปิลเทเดตสังมวิโนทาสาภคุิมจานิกาสถามายาคุณเทนทุเวเทนทุวิภูนอยางวิภูนโตษะจักรทโนกรรมัสโตจักินุกันโนิกันุจจักนาโทความเจจากเทวตุโตจะมาติจิตาเจากทัพนรราชาชันโนสปโอะอาคุณมจาิโ โมทนามาพิกามณ์อย่างสมบิิงุวังอาถาคูนาปาสานาคาเวสาลาสาตจักการกัมภาราาลาอากูปรายาคาสาญาติพิยมนาตถาถาอากูยาคายาสตินโนเอราวนโนหานาโคสกัส,ปปาสกกาคาสมบิิคุังเยนาคะราเชสาสาหติทิฏิปาทิชาป,ปะกิวสุสักคูเวหายาสเทวนามนชป,ปตาจิตาาต,ต,สา,ตา,าสุปันนาอิติเตสถานังอภิญตถานาคะราชานามาสสุปันโตเขมรมาคาสิพุโตสันหายิวจหิอุปัอุปัวะหยัตานาคาสุปันนาสนามะขาสุภุทัง ชิตาวเชลาทีน <food iqu> <rix> ัส <neo> ุทางอสุราสิตาปโรวสุสิสตที่มันโตยสินกราชามังสมาอสุราธานะเวคาักษาเวปัจจติสุจิติจากปหานาโทนังจิสาสหะสัตันจาบริปุตานังสัพเพโรจากนามะกาสันนิทวาพระิงเสนางนุปมภันุสมบตนิปันเตีิคุนงสมิติโนังอาโปจะ เทวาปถาวิจเตโชวายกตถาคมุงวลนาเวนาเทวาสโมจายาัสสาสานไม่ตากุานาการิการคูเทวายาสสิงหทักษิเดชากายิสัพเพอนนัตวิโนทิมโตชสติมตวนั้โตญัสสีงห์มาธรรมนาภิกขรมุงิหังสัมพิงวังเวนทุนจัตเทวาสาลีจัสมาจัตุเอะมาจันรสูมเวสาเทวาจันทมาคุปุระกคีตาสุยะสูมเวสาเทวาสุยะมาคูปุระคีตานัขันตานิปุระกคิตวากูมัทวรากา วาสุนังวาสโตโกบะคัปุริะโทัเสเทาคาสเนัตวันิโหนทีมัโตติโตนั้นตัวสตนโนมามนาภิกามุิหนังสมตินัอาถาคูสาูเทวาชละมกีิสารวาอริกาจารโรชาจักุมาปุภาณิพาสีโนวุนาสะธรรมมาจารุตตาจารเนชกาสุเลยะิชิลาอากูาคูวสนสิโนทัเสเทศาคายสเนันตต่วันิโนที่มัโตุติโตนั้นตัวสตนโนมามนาพิการมูพี่ e ุน okay. ัสมตินั สม ica, ishi, quin, mm Asia, านาหมหาสมานามนุสส์มนุสสุตสมาคิดทานปุคิกาอาคูอาคูมโนปุสิกาอัถาคูหัลโยเทวายจเกวิตวาสิโนปะละามาปะละาอาคูเทวายัสสิโนถ้าเสตถัถากายาสเปนันะตวันที่ยที่มันโตชุ่มชิมันโตน้นโตยัสสิโนมันมันาพิกาตมุนพิังสัมพิิมนนังสุกการกะลุมหาลาอาคูเวคณะสาระโอทาตักไคหาปามุขาอาคูเทวาวิชัคนาสถามัตตาหานละกชามิสกาเจริตสีโนถ้าเสตถิถ้าทากายาสเปนันต์ตะวันทีน โมทมนางพิกมูขี่หลวงสมิติวะนัะงเขียมิยาตุติตายามากาตะกาจาย,ยัสสิิโนสัมพิทักษ์าละมัเสถาโฉตินามาจะอาสวานินมนสสโนโานัสติโนอาคูอัถาคูปลันิมิตาทาัศเตเตทากายาสภเพน,น,นันตนะวันนิโนยิบมโนจติมุตโตวันนั้นโนยิจสัิโนมันทศมนังโมทัปมนางพิกมูขี่หลวงสมิธีวะนัง สัตเทเทเทวะนิกายสัพเพนานัตตะวานิโนนามันวเยนะอาคจุญเยชนเดสัติสาสาปาวุฒะสาติมัคขิยโอกรตินะมะนาสองตะเคโอกมตาลังอาคันจะตังวะอาสิจาติตังสุพรมมาปรมโตจัปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโลติโชจัสุปาตาสมิติะนังสัสสะพรัมมโรคนังมหาปามาพิติตติอุบะมโนสุติมนโตพิสมากโยยะสัสสิตาเสถาอิสระอาคูปเจควาสวุติโน เตสันจักมัชตัวอาขาริตัววริโตเตจักสเพพิกินเตตเทเวลภมเกมรศสนาพิกามิภะษาการสมัที่ยังอตจารณาตาปันาไเคนะปันธรมะทูโมนตาปริวาเลธามามมจิจักโกจินังอิสตถามาเสนกรเสนาอรีปาินาตัมาจักสลังกะตวานังเพรวังยถาุสโกเมโกยัโตสวิชุโตะธานโสปาติสังกโตอัสสังวัเสตจักสภาพิยายาวกิจวานัจคุมาตโทปฏิยิสัทธาสาวกสรลเต มาลเซนาพิกันตาเตวิชนาตาพิฆัวเตจ่าธปมุกมุตตวะเพื่อศาสนาโมหิตาลเคปะกกรรมุเนสัมมุปปิชิยุงสัพเพทิต่างสังขายมาพยาติตายาสศิโนโมทันติสาปเติสาหกานเตชะนีสุตติบทสวดจุลราชยปกรณะโมเมพุทธะเตชะสาราตานตายธรรมิกาเตชะประสิทธิประสิเทวานารายะปารเมสุลาสิทธิพระมาจะอินทาจักรจัตุโลกาคัมภีรักกา สมุดทางผู้ตุงคังคาจะสัพรมะใชยะประสิทธิปัมันตุเตใชยะใชยะทรณิทรณีอุทติอุทีินัทินัทีใชยะชยะข้คนละตนละนิสัยนิไลสายเสนะมัดมัจุเมรุราชนรพลนรชีใชยะชยะคำพินและโสเพนาเคธนาคีปีศาจจากูตะการีใชยะใชยะทุนนิมิตตาโลกีใชยะชยะสิงคีสุธาทานะมุกชา ชัยยชัยะวโรณมุขขาสาตาชัยยชยะจำบาทินาคกุลคันโตกชัยยะชยะคัชคนัตตุรงสุขรัพผูชงสีหะเวรคตีปาชัยยะชยะวโรณมุขยายตาชิตตะชิตตังเสนาลีปุณณะสุทินอรดีชัยยะชยะสุขาสุกาชีวีชัยยะชัยะธรณีตระเลสัตถาสุชยาชัยยะชยะธรณีสาตินสัทธาชัยยะชยะมังกรกรัตยาพะวเกชัยยะชยะวโรณญาคเข ชายยชายะลักเสสุระพุชชาเตชาชยะชยะพรมเมนทักขนาชยชยะราชธิราศาศชายชยชยะปัจวิกลำพังชยชยะอรันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยะมะเหสุโรหาโลหาลินเทวาชยะชยะพรมาสุลโคชยชยะนาโกวินังโขโยนังปะโขจันทิมาลวิงอินโทจะเวนะเตโยจะกูเวโลวัลโนปิจะอคิวาโยจะปาจินโหกูมาโรทัตตาละทัโก อัถรรสมหาเทวาสิทธิตาปะสาอาเทโยอิสิโนสาวกกาสภาชยะลามห์วัตุเตชยะธรรมโมจักสังโฆจักทัสสะปาโลจักชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตชะนะชัยยะสตินวันตุเตเอเตนะพุทธะเตชะนาหัตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปิพฤสะสิริมตัวอายามัาธะปปิมตัวปราเชโหโคสยังโพธิมันเทปุธิตาชยยะตถาสัพพมัคณามิเหตโน ชโยปีพุทธศสสรสิมาโตอายางมัสสปะปิมาโตบราชโยโโคสยามโพธิบันเทปโมทิตาเชยะตถาถังอินทกาณามิม่เห็นสีนชาชโยปีพุทธศักรสิมาโตอายางมัสสะปะปิมาโตบราชโยโโคสยามโพธิบันเทปโมทิตาชชยะตถาถังอินทกาณามเหตสีนองชโยปีพุทธศสกรสิมาโตอายางมัสสะปะปิมาโตบราชโยโโคสยามโพธิบันเทปโมทิตาเชยะตาถังินทกาามมเหตสีนอ ชายโยปีพัทธะสลิงมโตอายังมัสสะปปิมโตปราชโยอุโกสยามโพธิมันเทปโมติตาเชนตตาสัพรมะขนาไมฮิคีโนชยันโตพยามุเรักยานานันทิวัฒโนเอวังตาวังวชิโยหีชยโสชยามังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสษะถาวิโปคะเลออาภิเสเกสภาพุทธานังอคัปะโตปโมตติสุนักขันตังสุมังคะลังสุปปาตังสุยตังสุขนาสุขตโตจัตสุธิถังอมัจจายสุปตะคินังกปยากรรมังปจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปนิทิเตปตะคีนา ลักขีนาน lyn, ักขันตาวานนักขันปทักขีนานิกตวานะลักพันตเตมาลักขีเนเตอัฐะลัทธาสุวิตาลุ่นหาสุทพุทธศาสนาอโลคาสุวิตาโหทาสหสเพยิยติปิสุนันตุผลตัวเยเทวอสัมิงฐานในอธิคตาทิชายุคาสตาโหตุสุกิตาโหตุสัพปทานลักขันตุสัพพะสัตตานังลักขันตุชินนาสสาสนายากาจิปัฏฐานาเตสามกเพปุเรนตุมโนรัทา ยุตตาการเลบอกวัตตุวัศนวัศวะวราหกาโลคาจุปัตถวาเตสังนิวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยะฐาอะหังบทสวดธรรมะนิยามสุตังเอวเมสุตกลงเอกังสมยังภควาสาวจังวิหารติเชตวณียาธนากรปินทิกาสะอนณาเมตตะโขภควาพิกวาอมันเตศพิควติพัตันเตติตโตเตพิกวาวัโตปัจัตสุงวะเอตัตโทจัง อุปาทาวาพิเวตตาคตานังนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมติตาธรรมะเนียมตาสัพเพสังขารานิจติตังตถาคตอัตถัพุทธิอภิสมิติอภิสัพพุชิตวะอภิสมิตวะจิกติเอเสติปัญญปิติปัฏฐาปิติวิวัตติวิปัชติอุตานิกรติสัพเพสังขารานิจติอุปาทาวาพิเวตตาคตานังอนุปาทาวาตุตาตถาคตานังทิตาวาสาถาตุธรรมติตาธรรมนียมตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคตอัตสัพุทธิอภิสมิติอภิสัมพิ อภิสัมพุชิตตวาอภิสมิตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐานเปติวิวัติวิปัจติอุตานีกรติัพเปตมากะรัุกะติอุปาทาวาภิกเเวตฐานกัตานังนุปาทาวาตฐานัตานังติตาวัสาธาตุธรรมทิตาธรรมนิยมตาสัพเพธมานตาติตั้งกลากรติอภิสมิิตอสัมพุชิตตวาอภิสมิตวาอธิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐานเปติวิวัติวิปัจติอุตานีกรติัพเพธมานตาติ อิทธม,มูจะพักว่าธรรมนาเตพิโขพักว่ตโตาาปาสิจังอภินันตุนติบทสวดพัทเทกาลัตตคาถาติตังนาวาเมรยนัปฏิตังเกนะคตังบุคคลไม่คนตามที่ถึงสิ่งที่ลูกไปแล้วด้วยความอะไรและไม่กึงพววงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตังอีิันตังอัจตะจนะคตังชิกะตีก็ลแล้วสิเาโคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธรรมตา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 วปัติอสังเงอสังคุปังตังวิธามะนุปุไวเยผู้ใดเห็นธรรมมันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่ว่างี้ก่อนแคร์ขอบุญพวกกุากาชเช่นนั้นไว้อชิวะกิจะมาตะปังโกชัญญามะนังสุเวความเพียรกิจที่ต้องทําในวันนี้ใครจะรู้ความตายไหมพวกนี้นาฮิโนสังฆาบลาเตนะมหาเสนีนามุนาเพราะการเปลี่ยนต่อมัจุราชซึ่งมีเกิดมากก็ไม่มีสําหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอาหุระตามาตันที่ตังตางมีพระเทศกัลตุเดสันตตอธิิกเมุน ผู้นี้ผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกยดขันทางกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตีเดียวก็น่าชมบทสวดธรรมะสังเวคปัจจะเวคณะสเพสังคาริจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปไมีแล้วหายไปสปเพสังคาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิน้นมันเป็นทุกข์ทนยากเกิดขึ้นแล้วเกิดแก่เจ็บตายไป สัพเพ昙ม,มานตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสงคัและไม่ใช่สำคัญทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา <S <S อาทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมาราณะวางกายเป็นของยั่งยืนอาจะสามัมงวิยามาริตตับพังเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานางมีชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังมีนี้ต่างชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณะมีนิ้ต่างความตายของเราเป็นของเที่ยง วัตถุคนที่จะสองเวทอาังกายอยัจิลังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอาเปตะวิญญ,ญาณนอนคันปัะสสะจักวิญญ,ญาณฉุดตัวอนอนก็จึงเสียแล้วอาทิเสสติจะนอนทัพปฐวีชเ่งแผ่นดินเกะดิงข้าลังอีวังประตุจดังวัตถุไม้และท่อนฟืนื้อถังนะครับโยบินไ,ได้อนิจาวัตสังขาราสัขาสังขารทังลล้งหลายไม่เที่ยงหนออุป,ปาทาวยธรรมนิยง,งมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุป,ปาชิตวาริโชันติ ขันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตัามูป่าสมโตกโขความเข้าไปสงบนรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสเปสตามาติจารสังขารทั้งปวกำลังตายอยู่มฤิสุจารมรติสเลที่ตายแล้วกำลังจะตายตัดเทวะลย์มริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมธามสังสโยความฝัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลยเมื่อส่วนไม่ตายอย่างจริงจังอย่างจิกจังลังกมมังสพัพเพหิพติหิกระตังตุยงโหนโมทันตุ สุนันโตผโตเยเทวาอสมิงฐานในอธิคตาธิการยุการสุขิตาผนโตสุขาพุทเจะโตมาตาปิดตาสุขิตาผลโตทุกข์ขาดพุทเจโตสัพเพยติการสุขิตาผนโตทุกข์าุทเจะตโตสัพเพอายฉิการสุขิตาผนโตทุกขาุทเจะโตสัพเพปิตาสัพเพยแกาสัพเพเป็างสุขิตาโตทุกขาุจะตโตสัพเพอาจารยุปัชาญาสุขิตาผโตทุกขาุจะตโสัพเพนขันตาสุขิตาตทุกขาุจะโตสัพเพเทวาสุขิตาผนโตทุกข์ขสดพุทธเา บุษุบูชาลวงปู่ทวดน้โมทิจตโตคัติมายะทิภะวานนโมสิตโตคัติมายะทิภะขวานน้ำโมทิจตโตคัติมายะทิภะขวาปันติธานคาถายาเทวอเดรศรีวิถังวาสีสุเปกเลปุทิเกเรติเกเรติตาธรรมะทานเนนอนตุปุชราสุติงกโรเตถาวิหารมัจเจเทลาจะมัชชาจะนาวกาจะพิโกสารมิกาธนปฏิปปัสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัมปาณภูตาสุกิตาพระวนุเตชลาผู้ชายเยปิจะอันทัศสัมบวา สังเสริชาตาอัตถาโวปปาติกานิยานิการธรรมวรังมติจเตสัพเพปิทุกขสากะโลตุสังขยาหะตุติลังสตาธโมธรรมะทาราจักุคลาสัคโวตุธรรมโควะอัตถายาชาหิตายชาอเมระคันตุสตาโมสัพเพหิธรรมะจาริโนวุตธิงสัมปาปุเนยามะธเมยยะปเวทิเตปัสสานนโหตุสัพเพปิปานิโนสัพพุทธัสสะเนสมาทารังควิชันโดกาเลเทววัสตุ พุทธิภาวียัสตานังสมิทังเนโตเมตินิมมาตาปิตาจารตะฉังนิจจังรักขันติพุทธกังเอวังธรรมีนะราชาโนประชังรักขันตุสัพพทาเทวดาอโยชนักขันทุกขปัตตาสซนุขขาปยัปตาสิปยาโสปัตตาริโสขังโอตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจามิสัมมาตาปุญญสังทังสัพเพเทวันมอตุสัพพะสัมติสัพปติสิทธิยาทานังตาตันตุสัทตยาสีลังรักขันตุสัพพทา ภาว, no? ภาวานาภีรตาหงุ่นโตขัจันโตเทวตาคตาสุมังคลคาถาโหตุสัพพังสุมางคล er. ังรักขันโตสัพพาเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสติวัตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุมางคลังร er. <se> ักขันโตสัพพาเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสติวัตุนิรันตะลังโหตุสัพพังสุมางคลังรักขันโตสัพพาเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสติวัตุนิรันตะลัง สัพเพพทธากัลปตาปจิกนจัยงพะอานจะเชนักมบรมิสปโสสัพเพพทธากัลปตาปาจิกนจัยงะอานจะเชนักมบรมิสาปโสสัพเพพทธากัลปตาปาจิการนจัยอางพะาอานกนจะเชนักมรมิสปโสสัพเพพทธากัลปตาปาจิการนจัยอางพะอานกจะเชนักมบรมิสปโสสัพเพพทธาลปตาปจิกานจัยงะอานกนจะเชนนักมรมิสปโส สัพเพพบตากัลปตตาปัจเจกันฑ์จัยัย่างผ้าหลังอาลันตาลตาจะเช่นนั้นละกมาทำนิสสปสูรสัพเพพบตากัลปตตาปัจเจกันฑ์จัยัย่างผ้าหลังอาลันตาลตาจะเช่นนั้นละกมาทำนิสสปสูรสัพเพพบตากัลปตตาปัจเจกันฑ์จัยัย่างผ้าหลังอาลันตาลตาจะเช่นนั้นละกมาทำนิสสปสูรสัพเพพบตากัลปตตาปัจเจกันฑ์จัยัย่างผ้าหลังอาลันตาลตาจะเช่นนั้นละกมาทำนิสสปสูร ด้วยอนุภาพแห่งบุกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดหายายพระธรรมนตนี้ข้าพเจ้าขอเอาที่ถวายเป็นเพื่อราชชนโแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุริยพลพรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสุวรรคารายขอให้ทรงแห่งบุกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แข็งค่าปลอดภัยจากทุกศโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งทีุ่ดสิริมั่นคงมีโชคมีลาภเป็นสมาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนเป็นนิเป็นสิริควรจะได้เป็นขกข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิที่ติดน แห่งองค์เดชพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ศาสตร์พรน้อมส่งพระเผงมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตายักิ์ศิษย์ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมหนึ่งวัตถุมงคลทั้งปวงที่สำหรับมุณเดชได้จัดสร้างขึ้นให้เปลี่ยนดุพุธธรรมวัฒเทวันพระอริยธรรมวัฒน์สองศิษย์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเถิด